สวัสดีครับทุกท่านผม ลุงปรุงดินนะครับ ยินดีที่สนใจในเรื่องเดียวกัน แล้วก็ใกล้เคียงกันหรือลองดู ลองฟังเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ครับ <coughs> วันนี้มี น้องๆนะครับ อยากจะให้เล่าประสบการณ์เรื่อง วิธีการให้น้ำและความชื้น แก่แมลงวันลายตัวเต็มวัยครับ ก่อนอื่นเรามามาดู รูปแบบ ลักษณะในการจัดการ สถานที่ หรือการจัดสิ่งที่ควรมี ควรจัดเข้าไปไว้ในห้องมุ้งตาข่ายก่อนนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยต้องมีมุ้งตาข่ายนะครับไม่มีมุ้งตาข่ายไม่ดีครับ แมลงมันจะบินหนี บินหนีไปในธรรมชาติเลยนะครับ แมลงวันลายมันรู้แต่ว่ามันจะหาวิธีปรับตัวเอง ให้อยู่ใน มุ้งตาข่ายนี้อย่างไร เพื่อ ทำหน้าที่ตามวิถีธรรม ของแมลง ในช่วงเวลาหนึ่งของมัน ห้าถึงเจ็ด วันในช่วงชีวิตหนึ่ง ทำหน้าที่เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ ของแมลงวันลาย นั่นคือหน้าที่ของแมลงตามธรรมชาตินะครับ ต้องมีมุ้งนะครับ วัสดุ วัสดุที่ผมเคยใส่เข้าไป ในมุ้งนะครับที่เคยใส่เข้าไปอย่างเช่น ต้นไม้ใบไม้จริงนะครับ ใส่ไว้ในกระถางหรือว่า ขุดใส่ใน วัสดุ ปลูกแล้วก็เอาไปตั้งไว้นะครับ หรือ อ จะตัดเอาใบกล้วยมาแขวนหรือเอาไปวางหรือเอาไป ขุดไปเป็นต้นเลยก็แล้วแต่นะครับ พอมันใบมันแห้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ แบบนี้ผมก็เคยทำมาแล้วนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดยังไง ถ้ามีใบไม้เทียมก็แขวนใบไม้เทียมได้ ถ้าไม่มีใบไม้เทียม วัสดุที่ เป็นเชือกเป็นอะไรนะไปแขวนเพื่อให้มันจับนะครับ เพื่อที่จะให้ผ้าพวกนี้ดูดซับน้ำเอาไว้บางส่วน ให้น้ำเกาะแล้วค่อยๆหยดลงพื้นไป แมลงที่จับอาศัยจะได้ดูดกินน้ำได้นะครับ แมลงต้องการน้ำและชอบความชื้น ผมสังเกตเห็นว่าแมลงจะไข่ดีมีการวางไข่ในปริมาณที่เยอะ ถ้าขาดน้ำมันไข่น้อยกว่าครับ เพราะฉะนั้นให้น้ำดีกว่า หาวิธีที่จะให้แมลงได้กินน้ำ แล้วก็ อันดับต่อมาคือต้องมีหลอดไฟนะครับถ้าเกิดว่าบริเวณ ในห้องนั้นแสงสว่างน้อยไม่ค่อยมีแดด หรืออ่า ฝนตกในวันเวลาที่เป็นฤดูหนาวหรืออะไรที่แสงแดดไม่ค่อยมีนะ ตะวันมันอ้อมไปอย่างเงี้ยแล้วก็ นะครับ ต้องใส่หลอดไฟเพราะแมลงมันมันชอบอาบแสงมันหิวแสงแมลงมันหิวแสงชอบเกาะอาศัยอยู่บริเวณที่มีแสง นะครับส่วนระบบการสเปรย์น้ำเนี่ย ผมเคยทำทั้งระบบที่เป็นสเปรย์แบบใช้ปั๊มน้ำเล็กๆปั๊มตัวเล็กๆ ปั๊ม ดี ซี ปั๊ม เอ ซี ก็แล้วแต่เสียบปลั๊กอะไรก็ได้นะครับ หรือ มี จะเป็นแบบสายยาง บางคนก็ใช้สายยางเลยก็ได้สายยางเนี่ยผมก็เคยใช้เลยสายวันไหนปั๊มไม่ดีหรือเปลี่ยนปั๊มก็สายยางติดปืนฉีดน้ำฉีดเข้าไปเลยหรือติดฝักบัว ที่เป็นเป็นหัวพ่นเลยก็ได้นะครับเคยทำมาหมดแล้วนะครับแบบนี้ทำได้หมดไม่ซีเรียส แต่ขอให้มี การให้น้ำนะ มันก็แตกต่างกันนะระหว่างสเปรย์กับหัวฉีดน้ำนะเพราะความเป็นฝอยมันต่างกันแมลงมันคงจะชอบแบบ ที่เป็นสเปรย์มากกว่าเพราะว่าเออมันมีความชื้นมันมันมันเย็นสบายไปด้วยแล้วฉีดน้ำเป็น ปืนฉีดน้ำไปเนี่ยมัน ทำให้ไอ้แมลงมัน ตกมาตายได้นะแต่ถ้าเป็นสเปรย์เงี้ยมันก็ปลอดภัยกับตัวแมลงแล้วก็ทีนี้แมลงมัน ได้ความชื้นส่วนน้ำที่ไปเป็นฝอยเป็นฝอยมันก็จะไปจับที่ผ้า ค่อยๆหยดลงแมลงมันก็จะดูดกินที่ผ้าได้แหละครับ มันก็ ก็มีหลายรูปแบบมีทั้งแบบใส่ปั๊มก็ได้เป็นสายยางก็ได้ใช้หัวสเปรย์พ่นหรือใช้ ปืนฉีดน้ำติดสายยางได้หมดนะครับ แล้วก็ทำร่องหรือรูระบายน้ำ เพราะว่าน้ำเวลามันหยดมาแล้วมันก็จะมันก็จะนองพื้น ก็อย่าให้พื้นมันเปียกมาก ถ้ามีน้ำขังอยู่ตลอดเวลานี่มันจะลื่นนะครับพื้นมันจะลื่นแล้วก็แมลง มันจะลงมากินน้ำแล้วก็บางทีมันก็ตายไม่ทันวางไข่เลยมันจมน้ำตายซะก่อนมันน้ำมันเยอะ ต้องทำทางเข้าออกเลยนะครับมุงเนี่ยต้องทำทางเข้าออก แต่ทางเข้าออกนั้นอย่าให้แมลงมันออกมาได้นะจะให้มันทับซ้อนกันมุ้งมันทับซ้อนกันก็แล้วแต่เย็บ เพื่อที่จะให้แมลงมัน อยู่ในนั้นแต่ ทางเข้าออกนี่เป็นทางเข้าออกของคน แมลงมันออกไม่ได้ มันจะออกมาได้ตอนที่มันมันตายแล้วนะครับตายกองอยู่กับพื้น เราต้องเก็บกวาดทุกวันป้องกันกลิ่น เวลามันตายแล้วมันจมน้ำอยู่ข้างล่างหรือมันเปียกน้ำมันชื้นหน่อยมันจะมีกลิ่นนะครับ พอมีกลิ่นปุ๊บแมลงมันก็ จะไม่ไปไข่ใส่แผ่นไม้ตรงบริเวณที่เราจัดเตรียมให้นะ เราสร้างแมลงเหล่านี้ถ้าเราไม่ไม่นำออกเนี่ย มันมีกลิ่นแมลงก็จะไข่สเปซสปาบางทีก็ไปไข่แถวแถวซากแมลงอะไร ดังนั้นการนำซากแมลงออกไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยจะดีกว่าเช่นเป็นอาหารสัตว์หรือเป็นวัสดุปลูกต่อไปนะครับ มี คนถามว่าน้ำหวานนี่แมลงชอบไหมผมไม่ทราบว่ามันชอบไหมแต่เคยเกิดหน้าเคยให้น้ำหวานทั้งทั้งแบบสเปรย์ให้แล้วก็วางในถาดแล้วก็เอาฟองน้ำ วางแล้วมันก็ไปจับฟองน้ำแล้วก็ดูดน้ำหวานขึ้นมาที่ฟางฟองฟองน้ำลงไปก็เพราะว่ากลัวมันจะไปจมน้ำหวานนะครับเพราะว่า ถ้าน้ำมันหนานิดนึงแมลงไปปีกเปียกปุ๊บตกน้ำตายเลยนะครับเพราะนั้นก็ฟางฟองน้ำให้มันจับได้เคยทำแล้วนะครับ ทั้งที่สเปรย์ก็มีเวลาสเปรย์ไปแล้วเนี่ย ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราสเปรย์ไปเนี่ยน้ำหวานเวลามันติดมุ้งมันจะเป็นราดำแล้วก็ กลิ่นของน้ำหวานเนี่ยมันจะทำให้แมลงไปไข่ที่มุ้งนะครับไข่ใส่ที่มุ้งแล้วก็กลิ่นน้ำหวานมันทำให้แมลงสับสนไข่ไม่เป็นที่ไม่ไม่ไปไข่ตามวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ที่เราอยากจะให้มันไปวางที่วางไข่ที่แผ่นไม้ มันก็เลยผมก็เลยเลิกไปแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งนี่ผมจะไม่วางดักแด้ในห้องเดียวกันนะครับ คือในห้องนี้จะไม่มีดักแด้อยู่คนละห้องกัน คือพอแมลงบินออกจากดักแด้แล้ว เมื่อก่อนอยู่ในห้องนี้บางตัวมันก็วางไข่ได้เลยอะไรเลยมันก็สะดวกแต่ บางตัวมันจะวางไข่ที่ถาดดักแด้เลยนะครับเพราะว่ามีกลิ่นของตัวดักแด้อยู่แล้วก็มีกลิ่นของอาหารแล้วก็มีกลิ่นของ ผักพวกมันมันก็เลยไปไข่บริเวณนั้นเลยมันก็จะไม่มาไข่ตรงที่เราจัดเตรียมไว้ให้อีก ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ก็คือ ไอ้นั่นแหละครับไม้ใช่ไหมครับ อีกเรื่องหนึ่งดักแด้ในเวลาเราเอาไว้ในห้องเดียวกันเนี้ยในห้องมุ้งเนี่ยมันมีศัตรูตามธรรมชาติของดักแด้แมลงคือหนู หนูมันจะมากัดมุ้งนะครับชอบกัดมุ้งแล้วก็เจาะ มุ้งได้แล้วก็มุดเข้ามานะมากินดักแด้ก็เลยแยกไว้คนละห้องนะครับเพราะว่าถ้าหนูเข้ามาปุ๊บก็ต้องมาต้องไปซ่อมมุ้งเย็บมุ้งบ่อยอีกแล้วก็ ที่สำคัญถ้าเรามองไม่เห็นแมลงมันจะออกรูที่หนูมุดนั่นแหละครับ วิดีโอตอนนี้เป็นของ ประเทศจีนนะครับอยู่ที่ มณฑลหนึ่ง น่าจะเป็น แถว กวางโจว ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาขายขายไข่แมลง ขายส่งไปทั่วโลกเลย ผมเองก็เคยสั่งไข่จากที่นี่มา ประมาณสองครั้ง เขาขายกรัมละหนึ่ง ยู เอส ก็ประมาณสามสิบบาท สามสิบกว่าบาทหนึ่งกรัมนะครับทีนี้มันพอมาถึงเมืองไทยพวกมันเข้าไม่ได้เพราะมันเป็น อ่าเป็นแมลงเป็นไข่แมลงก็ก็จะใช้ชื่ออื่นเป็นชื่อ ชื่อ แล้วแต่คนจีนเขาจะบอกมาจะเป็น อะไร wheat branch หรืออะไรเนี่ยพวก ตัวอย่างรำข้าวอะไรพวกนี้แต่ เราดูวิธีการของเขานะครับ คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาปรับปรุงเพื่อ ทำขายอย่างเขาให้ได้นะครับ แล้วก็วิธีการที่เขาทำมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ ที่คล้ายๆกันกับบ้านเรา สังเกตหมุดบนไม้นะครับ มันจะมีหมุดอยู่สองอันที่เขาจะเย็บหัวท้าย เพื่อให้มันเกิดช่องว่างแมลงมันแหย่ไข่เข้าไปไม้นี่ก็แล้วแต่นะคน ยาวสั้นหนาหนึ่งนิ้วยาวห้านิ้ว หนาหนึ่งเซนนะครับกว้างหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วยาวห้านิ้วแต่ช่างก็ใช้เป็นดิจิตอลเพราะว่ามันมันมันเป็นกรัมนะครับ เวลาเราชั่งแล้วเนี่ยก็เอามาห่อกระดาษ ห่อกระดาษเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปบรรจุในกระป๋อง ส่วนในกระป๋องเนี่ย ก็เขาจะวางอาจจะเป็นขนมปังก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็น ฟอยล์หรือเป็น เป็นตัวที่มันซับ การกระแทกอ่ะแล้วทีนี้ กันไม่ให้ไข่มันเสียหาย ส่วนในเรื่องของ ฝาปิด จะต้องเจาะรูแล้วก็ใช้ผ้า ผ้าที่แบบไม่ห่าง อากาศสามารถผ่านได้เพราะว่าไข่นี่มันมีชีวิตนะครับ มีตามีอะไรแล้วเนี่ยถ้าเกิดอากาศไม่มีหรือขาดอากาศเนี่ยตายเลย พอส่งไป หนึ่งวันสองวันเนี่ยขาดอากาศก็ไข่ก็จะไม่ฟักพอไปถึงก็จะบอกเอ๊ะทำไมไม่มีตัวเลยอ่ะนั่นคือปัญหาทีนี้ก็ซ้อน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 กันมาเป็นชั้นเป็นชั้นเพื่อถ้าเกิดไข่มาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็จะเสียนะมันมันมันร้อนมันก็จะ เสียหมดเลยมันแตกหรือมันร้อนมันอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นฝาปิดจะต้องเจาะรูเพื่อให้ให้อากาศมันระบายได้ดี ทีนี้พออากาศระบายได้ดีก็เอาใส่ในกล่องพออยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วก็ต้องเจาะรูกล่องอีกหรือจะต้องปิด ไม่สนิทเพราะถ้าปิดสนิทมากเนี่ยรูอากาศเข้าไม่ได้เนี่ยก็จะมีปัญหาก็แมลงก็จะตายอีกแยกไว้เลย สังเกตนะครับ มันสังเกตกระบวนการของธรรมชาติที่เป็นไป เรียนรู้เข้าใจกระบวนการตามธรรมชาติของแมลง แล้วปฏิบัติตามวิธีการของเราให้เป็นไปตาม ความรู้ความเข้าใจนั้น สิ่งสำคัญหาจุดเชื่อมต่อระหว่างกระบวนการของ ธรรมกับวิธีธรรม กระบวนการทางธรรมชาติของแมลงและวิธีทำของเรา เข้าใจว่าแมลงมันชอบอะไร แล้วเราอยากจะทำอะไร ทำให้สอดคล้องต้องกันขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ